คุณเคยรู้สึกไหมว่าตัวเองติดกับดักบางอย่างในตลาดหุ้น forex ทองคำ ฟิวเจอร์ หรือคริปโตเคอเรนซี คุณมีกลยุทธ์ที่ดี มีวินัยพอสมควร และจัดการความเสี่ยงได้บ้าง แต่ทำไมผลลัพธ์ก็ยังไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวัง หรือบางครั้งก็ยังต้องเจอกับความเสียหายครั้งใหญ่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า วันนี้เราจะมาเปิดเผยกับดักทางจิตวิทยาที่อันตรายที่สุดที่เทรดเดอร์มือใหม่ และแม้แต่มือเก่าที่ประมาทต้องเผชิญหน้า และเป็นสาเหตุหลักที่ขัดขวางไม่ให้พวกเขาประสบความสำเร็จได้อย่างแท้จริง กับดักนี้ไม่ได้ซ่อนอยู่ในกราฟ ไม่ได้อยู่ในข่าวเศรษฐกิจ แต่มันซ่อนอยู่ในจิตใจของคุณเอง มันคือกับดักที่เรียกว่า bias ทางความคิด cognitive biases หรืออคติทางความคิด ซึ่งเป็นข้อผิดพลาดที่เป็นระบบในการคิดของเราทุกคน สมองของเราถูกออกแบบมาให้ตัดสินใจอย่างรวดเร็วเพื่อความอยู่รอด แต่ในโลกของการเทรด ความรวดเร็วนี้มักนำมาซึ่งหายนะ ลองนึกภาพการทดลองทางจิตวิทยาที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยเยลในช่วงปี 1970 ที่ศึกษาปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Group Think หรือความคิดคล้อยตามกลุ่ม นักวิจัยพบว่าเมื่อบุคคลอยู่ในกลุ่ม พวกเขามักจะระงับความคิดเห็นของตัวเอง และคล้อยตามการตัดสินใจของคนส่วนใหญ่ แม้ว่าลึกๆแล้ว พวกเขาจะรู้สึกว่าการตัดสินใจนั้นผิดพลาดก็ตาม แล้วอะไรคือความเชื่อมโยงกับตลาดการเทรดและการลงทุน คุณเคยเห็นไหมว่าเมื่อมีคนส่วนใหญ่กำลังพูดถึงกราฟตัวใดตัวหนึ่งในเชิงบวก คุณก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกอยากเข้าไปร่วมวงด้วย ทั้งที่คุณยังไม่ได้ทำการวิเคราะห์ด้วยตัวเองอย่างละเอียด หรือเมื่อทุกคนกำลังตื่นตระหนกและเทขายหุ้น คุณก็รู้สึกอยากจะเทขายตามไปด้วย ทั้งที่อาจจะเป็นจังหวะที่ดีในการเข้าซื้อ คำถามคือ คุณเคยตกเป็นเหยื่อของการซื้อตามคนหมู่มาก FOMO Fear of Missing Out หรือขายตามคนหมู่มาก Panic Selling โดยไม่ได้ใช้เหตุผลของตัวเองหรือไม่ นี่คือหนึ่งในรูปแบบของอคติทางความคิดที่อันตรายที่สุด นั่นคือ herding bias หรืออคติจากการแห่ตามฝูง ซึ่งเกิดจากความต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม และความกลัวที่จะพลาดโอกาสที่คนอื่นกำลังได้ไป The individual investor should act consistently as an investor and not as a speculator. เบนจามิน เกรแฮม บิดาแห่งการลงทุนแบบเน้นคุณค่า และอาจารย์ของวอร์เรน บัฟเฟตต์ได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการคิดอย่างอิสระ ไม่ใช่การวิ่งไล่ตามกระแส
คุณจะต้องเข้าใจว่า ตลาดไม่ได้สนว่าคุณจะถูกหรือผิด มันสนแค่ว่าคุณมีเงินในบัญชีหรือไม่ การแห่ตามฝูงชนอาจนำคุณไปสู่ความพินาศได้ง่าย ๆ เพราะเมื่อฝูงชนตื่นตระหนกและเริ่มขาย คุณจะหาทางออกได้ยากลำบาก แล้วเราจะหลีกเลี่ยงกับดัก herding bias นี้ได้อย่างไร เทคนิคที่ 1 การสร้างความคิดอิสระ ด้วยหลักฐานเชิงประจักษ์ จิตวิทยาการเทรด สอนให้เราต้องเป็นแกะดำในบางครั้ง แทนที่จะเป็นส่วนหนึ่งของฝูงแกะขาวที่แห่ตามกันไป การฝึกฝนความคิดอิสระ หมายถึงการที่คุณต้องทำการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยตัวคุณเองอย่างรอบด้าน โดยไม่อคติตามความคิดเห็นของผู้อื่น ตั้งคำถามกับทุกสิ่ง เมื่อคุณได้ยินข่าวดีเกี่ยวกับกราฟตัวใดตัวหนึ่ง ให้ตั้งคำถามทันที จริงหรือ มีหลักฐานอะไรสนับสนุน มีข้อมูลอื่นที่ตรงกันข้ามหรือไม่ ใช้แหล่งข้อมูลที่หลากหลาย อย่าพึ่งพาข่าวสารจากแหล่งเดียว ลองเปรียบเทียบข้อมูลจากหลาย ๆ ที่ เพื่อให้ได้ภาพรวมที่สมบูรณ์ที่สุด สร้าง checklist ของตัวเอง ก่อนเข้าเทรดทุกครั้ง ให้คุณมี checklist ที่ต้องทำตามอย่างเคร่งครัด เช่น เศรษฐกิจมีการเติบโตจริงหรือไม่ ราคายังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นหรือไม่ มีสัญญาณขัดแย้งที่ควรระวังหรือไม่ ใช้สมุดบันทึกการเทรด บันทึกความคิดเห็นและความรู้สึกของคุณก่อนและหลังการเทรด เพื่อดูว่าอคติทางความคิดมีผลต่อการตัดสินใจของคุณอย่างไร คำถามคือ คุณมั่นใจแค่ไหนว่าการตัดสินใจเทรดครั้งล่าสุดของคุณ มาจากเหตุผลและการวิเคราะห์ของคุณเอง ไม่ใช่จากการตามกระแส นักวิจัยจาก Carnegie Mellon University ได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับการตัดสินใจภายใต้ความไม่แน่นอน และพบว่าผู้ที่พึ่งพาข้อมูลจากภายใน และทำการวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ มักจะประสบความสำเร็จกว่าผู้ที่พึ่งพาข้อมูลจากภายนอกหรืออารมณ์ The crowd is usually wrong. Jesse Livermore หนึ่งในนักเก็งกำไรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล เขาสร้างและทำลายความมั่งคั่งหลายครั้งจากการเป็นผู้สวนทางตลาด
เทคนิคที่ 2 การเอาชนะ confirmation bias ด้วยการค้นหาหลักฐานที่หักล้าง Herding bias มักมาพร้อมกับอีกหนึ่งกับดักที่อันตรายไม่แพ้กัน นั่นคือ confirmation bias หรืออคติที่ยืนยันความคิดของเราเอง มันคือแนวโน้มที่เราจะมองหา ตีความ และจดจำข้อมูลที่ยืนยันสิ่งที่เราเชื่ออยู่แล้ว และจะเมินเฉยต่อข้อมูลที่ขัดแย้งกับความเชื่อของเรา สมมุติว่าคุณกำลังสนใจทองคำ A และคุณเชื่อมั่นว่ามันต้องขึ้น คุณก็จะเริ่มมองหาข่าวดีเกี่ยวกับทองคำ A เท่านั้น และจะมองข้ามข่าวร้ายหรือสัญญาณเตือนต่างๆ ที่อาจบ่งบอกถึงอันตราย นี่คือวิธีที่สมองของเราหลอกตัวเอง ให้รู้สึกถูกเสมอ ซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่งในการเทรดคำถามคือ คุณเคยยึดติดกับความคิดเห็นของตัวเองมากเกินไป จนมองข้ามสัญญาณเตือนที่สำคัญในตลาดหรือไม่ นักจิตวิทยาจาก Stanford University ได้ทำการทดลองมากมาย ที่พิสูจน์ว่ามนุษย์เรามีแนวโน้มที่จะมองหาข้อมูลที่สอดคล้องกับความเชื่อเดิมของตนเอง และนี่คือข้อบกพร่องพื้นฐานที่ต้องแก้ไขในการเทรด วิธีเอาชนะ confirmation bias คือการฝึกฝนการคิดแบบวิทยาศาสตร์ คุณต้องเป็นเหมือนนักวิทยาศาสตร์ที่กำลังทดลองสมมุติฐาน และพร้อมที่จะยอมรับผลลัพธ์ที่ขัดแย้งกับสิ่งที่คุณเชื่อ แสวงหาข้อมูลที่ขัดแย้ง แทนที่จะมองหาแต่ข่าวดี ลองมองหาเหตุผลว่าทำไมหุ้นที่คุณสนใจถึงไม่ควรขึ้น หรืออาจจะลง ตั้งสมมุติฐานเชิงลบ ก่อนเข้าเทรด ลองตั้งสมมุติฐานว่าถ้ากราฟลง มันจะลงด้วยเหตุผลอะไรบ้าง การคิดถึงสถานการณ์ที่แย่ที่สุด จะช่วยให้คุณเตรียมพร้อมรับมือได้ดีขึ้น ปรึกษาผู้ที่เห็นต่าง ลองพูดคุยกับเพื่อนเทรดเดอร์ที่มุมมองตรงกันข้ามกับคุณ เพื่อรับฟังความคิดเห็นที่หลากหลาย ทบทวนการเทรดที่ผิดพลาด วิเคราะห์การเทรดที่ขาดทุนของคุณอย่างละเอียด เพื่อดูว่า confirmation bias มีส่วนทำให้คุณมองข้ามสัญญาณเตือนไปหรือไม่
The test of a first rate intelligence is the ability to hold two opposed ideas in mind at the same time and still retain the ability to function. F. Scott Fitzgerald. แม้จะเป็นคำกล่าวในบริบทวรรณกรรม แต่ก็สะท้อนถึงความสามารถในการคิดวิเคราะห์ที่รอบด้าน ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งในเทรด เทคนิคที่ 3 การจัดการ overconfidence bias ด้วยการประเมินความสามารถที่แท้จริง เมื่อคุณเริ่มมีประสบการณ์และทำกำไรได้บ้าง คุณอาจจะตกอยู่ในกับดักที่อันตรายที่สุด นั่นคือ overconfidence bias หรืออคติที่มั่นใจในตัวเองมากเกินไป คุณจะเริ่มคิดว่าตัวเองเก่งกว่าตลาด ฉลาดกว่าคนอื่น และไม่ต้องการปฏิบัติตามกฎที่เคยตั้งไว้ กับดักนี้ทำให้เทรดเดอร์หลายคนสูญเสียเงินก้อนใหญ่ไปอย่างรวดเร็ว หลังจากที่พวกเขาประสบความสำเร็จมาพักหนึ่ง ความมั่นใจที่มากเกินไปจะนำไปสู่การเทรดที่ประมาท การเพิ่มขนาดการลงทุนโดยไม่ยั้งคิด การไม่ตั้ง stop loss หรือการไม่ปฏิบัติตามแผนการเทรด คำถามคือ คุณเคยรู้สึกว่าตัวเองเก่งจนไม่ต้องทำตามกฎระเบียบการเทรดอีกต่อไป แล้วผลลัพธ์เป็นอย่างไร งานวิจัยจาก Journal of Finance ได้แสดงให้เห็นว่า overconfidence เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดการเทรดที่บ่อยเกินไป หรือ overtrading และนำไปสู่ผลตอบแทนที่ต่ำลงในระยะยาว วิธีจัดการกับ overconfidence bias คือการรู้จักขีดจำกัดของตัวเอง และการรักษาความถ่อมตนอยู่เสมอ จดบันทึกการเทรดที่ขาดทุน ทบทวนการขาดทุนของคุณอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเตือนใจว่าคุณก็ยังผิดพลาดได้ ใช้สมุดบันทึกอารมณ์ บันทึกว่าคุณรู้สึกอย่างไร เมื่อคุณทำกำไรได้มาก และเมื่อคุณขาดทุน เพื่อดูว่าอารมณ์มีผลต่อความมั่นใจของคุณอย่างไร ทบทวนกฎเหล็กของคุณ ย้อนกลับไปอ่านกฎการเทรดที่คุณตั้งไว้ และทบทวนว่าคุณยังคงปฏิบัติตามมันอย่างเคร่งครัดหรือไม่ ปรึกษาพี่เลี้ยงหรือผู้มีประสบการณ์ การได้พูดคุยกับคนที่ผ่านประสบการณ์มาก่อน จะช่วยให้คุณเห็นข้อผิดพลาดของตัวเองและถ่อมตนลงได้
Success is a terrible teacher. It seduces smart people into thinking they can lose. Bill Gates คำกล่าวนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในวงการเทคโนโลยี แต่ยังใช้ได้ดีกับโลกของการเทรด ที่ความสำเร็จเพียงชั่วครู่ สามารถทำให้คุณหลงผิดและสูญเสียทุกอย่างไปได้ คุณจะเห็นได้ว่ากับดักทางจิตวิทยาเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย แต่มันคือหายนะที่มองไม่เห็น และพร้อมที่จะกัดกินเงินทุนและจิตใจของคุณได้ทุกเมื่อ คุณพร้อมแล้วหรือยังที่จะเผชิญหน้ากับความจริง และต่อสู้กับอคติทางความคิดเหล่านี้อย่างจริงจัง คุณพร้อมแล้วหรือยังที่จะเป็นเทรดเดอร์ที่แตกต่างจากคนส่วนใหญ่ ที่ไม่ยอมตกเป็นเหยื่อของกับดักที่มองไม่เห็น หากคุณไม่ต้องการให้กับดักทางจิตวิทยาเหล่านี้ มาทำลายความฝันทางการเงินของคุณ ผมขอแนะนำให้คุณกดติดตามช่องถอดรหัสจิตวิทยาการเทรดของเราตอนนี้เลยครับ เพราะเราจะยังคงเจาะลึกถึงประเด็นสำคัญเหล่านี้ต่อไป และมอบเครื่องมือทางจิตวิทยาที่จะช่วยให้คุณก้าวข้ามทุกอุปสรรคได้อย่างมั่นคง และเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างสรรค์เนื้อหาคุณภาพสูงเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆ คุณสามารถสนับสนุนช่องของเราได้ง่ายๆ โดยการสมัครโบรกเกอร์มาตรฐานระดับโลกที่เราแนะนำไว้ใต้คลิปนี้ คุณจะได้เริ่มต้นเส้นทางการเทรดอย่างถูกวิธี พร้อมกับเครื่องมือและคำแนะนำจากมืออาชีพ อย่ารอช้า เพราะทุกวินาทีที่คุณปล่อยให้อคติเหล่านี้ทำงาน มันกำลังขโมยเงินจากกระเป๋าของคุณอยู่
เอาละครับ ในที่สุดเราก็มาถึงจุดที่สำคัญที่สุดในการเดินทางสู่การเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จ นั่นคือเทคนิคการสร้างความยืดหยุ่นทางจิตใจ mental resilience หลังจากที่เราได้เจาะลึกถึงพลังของวินัย การจัดการความกลัว และบริหารความเสี่ยง รวมถึงการรับมือกับกับดักทางจิตวิทยาที่อันตรายที่สุดไปแล้ว วันนี้เราจะมาสร้างชุดเกราะที่แข็งแกร่งที่สุดให้กับจิตใจของคุณ คุณเคยเห็นนักกีฬาโอลิมปิกที่ล้มลง แต่ลุกขึ้นสู้จนคว้าเหรียญรางวัลได้ไหม หรือนักธุรกิจที่ล้มละลาย แต่กลับมาสร้างอาณาจักรใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าความยืดหยุ่นทางจิตใจครับ มันไม่ใช่แค่ความสามารถในการทนทานต่อความยากลำบาก แต่เป็นการฟื้นตัวจากความล้มเหลว และเติบโตแข็งแกร่งยิ่งขึ้นกว่าเดิม ในโลกของการเทรดที่เต็มไปด้วยความผันผวนและความไม่แน่นอน ความยืดหยุ่นทางจิตใจเป็นสิ่งสำคัญยิ่งกว่ากลยุทธ์ใดๆ เพราะคุณจะต้องเผชิญหน้ากับการขาดทุน ความผิดหวัง และความกดดันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากไม่มีความยืดหยุ่นนี้ คุณก็เหมือนเรือที่ไร้หางเสือในพายุคลั่ง พร้อมที่จะจมลงได้ทุกเมื่อ ลองนึกถึงงานวิจัยที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยแห่งเพนซิลเวเนีย โดยนักจิตวิทยามาร์ตินเซลิกมัน บิดาแห่ง Positive Psychology เขาได้ทำการศึกษาบุคคลที่มีความยืดหยุ่นทางจิตใจสูง และพบว่าคนเหล่านี้มีลักษณะร่วมกันคือ พวกเขามองความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเรียนรู้ ไม่ใช่จุดจบของทุกสิ่ง และพวกเขามีความสามารถในการควบคุมการตีความเหตุการณ์ต่าง ๆ ในชีวิต แล้วอะไรคือความเชื่อมโยงกับตลาดการเทรดและการลงทุน เมื่อคุณขาดทุน คุณตีความว่าอย่างไร คุณคิดว่าฉันมันแย่ ฉันไม่เหมาะกับการเทรด หรือคุณคิดว่านี่คือบทเรียนสำคัญที่ฉันต้องเรียนรู้เพื่อไม่ให้ผิดพลาดซ้ำอีก การตีความที่แตกต่างกันนี้จะส่งผลต่อการกระทำของคุณในอนาคตอย่างมหาศาล
คำถามคือ เมื่อคุณต้องเจอกับการขาดทุน คุณมักจะจมปลักอยู่กับความรู้สึกผิดหวังนานแค่ไหน It's not what happens to you, but how you react to it that matters. เอปิกทีตัส นักปราชญ์ชาวกรีกโบราณได้กล่าวไว้ นี่คือแก่นแท้ของความยืดหยุ่นทางจิตใจ การควบคุมปฏิกิริยาของเราต่อเหตุการณ์ต่างๆ ในชีวิต รวมถึงการขาดทุนในการเทรดด้วย คุณไม่สามารถควบคุมตลาดได้ แต่คุณสามารถควบคุมปฏิกิริยาของคุณต่อตลาดได้ และนั่นคือพลังที่แท้จริง แล้วเราจะสร้างความยืดหยุ่นทางจิตใจที่แข็งแกร่งดุจหินผาได้อย่างไร เทคนิคที่ 1 การฝึกฝนการคิดใหม่ cognitive reframe หรือการปรับกรอบความคิด เมื่อคุณประสบกับการขาดทุนหรือความผิดหวังในการเทรด สมองของเรามักจะสร้างกรอบความคิดเชิงลบขึ้นมา เช่น ฉันไม่เก่งพอ ตลาดนี้มันยากเกินไป ฉันคงไม่มีวันทำกำไรได้หรอก กรอบความคิดเหล่านี้จะจำกัดศักยภาพของคุณ และทำให้คุณติดกับดักของความล้มเหลว Cognitive Reframe คือเทคนิคทางจิตวิทยาบำบัดที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย เพื่อช่วยให้บุคคลเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อสถานการณ์เชิงลบ ให้กลายเป็นมุมมองที่เป็นประโยชน์มากขึ้น ไม่ได้หมายถึงการมองโลกในแง่ดีแบบโลกสวย แต่เป็นการมองโลกในแง่จริงที่เต็มไปด้วยโอกาสในการเรียนรู้ เปลี่ยนจากความล้มเหลวเป็นบทเรียน เมื่อขาดทุนให้ถามตัวเองว่าฉันได้เรียนรู้อะไรจากการเทรดครั้งนี้ อะไรคือสิ่งที่ฉันสามารถทำได้ดีขึ้นในครั้งหน้า เปลี่ยนจากความผิดพลาดเป็นข้อมูล มองการขาดทุนเป็นข้อมูลสำคัญที่ตลาดกำลังมอบให้คุณ เพื่อให้คุณปรับปรุงกลยุทธ์และวินัยของคุณ เปลี่ยนจากฉันไม่เก่งเป็นฉันกำลังเรียนรู้ ยอมรับว่าการเทรดเป็นทักษะที่ต้องใช้เวลาในการพัฒนา และคุณกำลังอยู่ในกระบวนการเรียนรู้ ใช้คำพูดเชิงบวกกับตัวเอง แทนที่จะพูดว่าฉันพลาดอีกแล้ว ลองเปลี่ยนเป็นฉันกำลังก้าวไปข้างหน้า และเรียนรู้จากประสบการณ์นี้ คำถามคือ ครั้งสุดท้ายที่คุณขาดทุน คุณได้เปลี่ยนมุมมองจากการโทษตัวเอง ไปสู่การเรียนรู้จากความผิดพลาดไหม
งานวิจัยจาก University of California Berkeley ได้แสดงให้เห็นว่าการฝึกฝน Cognitive Reframe สามารถช่วยลดความเครียด เพิ่มความสุข และปรับปรุงประสิทธิภาพในการทำงานอย่างมีนัยสำคัญ The greatest glory in living lies not in never falling, but in rising every time we fall. เนลสัน แมนเดลา อดีตประธานาธิบดีแห่งแอฟริกาใต้ ผู้เป็นสัญลักษณ์ของความยืดหยุ่น และไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใด ๆ เทคนิคที่ 2 การสร้างกิจวัตรแห่งการฟื้นตัว Recovery Rituals หลังการขาดทุน มนุษย์เราเป็นสัตว์แห่งพิธีกรรม การมีกิจวัตรหรือพิธีกรรมบางอย่าง ช่วยให้เราจัดการกับอารมณ์และความเครียดได้ดีขึ้น ในโลกของการเทรด กิจวัตรเหล่านี้ยิ่งมีความสำคัญมากขึ้น โดยเฉพาะหลังจากการขาดทุน เมื่อคุณขาดทุน สมองของคุณจะอยู่ในสภาวะที่ตื่นตระหนกและอารมณ์แปรปรวน นี่ไม่ใช่เวลาที่คุณจะรีบกลับไปแก้แค้นตลาด หรือตัดสินใจเทรดเพิ่มทันที คุณต้องมีช่วงเวลาพัก และกิจวัตรการฟื้นตัว เพื่อให้จิตใจกลับมาสงบและมีสติอีกครั้ง หยุดพักจากหน้าจอทันที เมื่อคุณรู้ว่าขาดทุนตามจุด stop loss ที่กำหนด ให้ปิดหน้าจอการเทรดทันที ลุกขึ้นจากโต๊ะและเดินออกไปจากพื้นที่การเทรด ทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลาย การเดินเล่น ออกกำลังกาย ฟังเพลง นั่งสมาธิ หรือแม้แต่ทำความสะอาดบ้าน กิจกรรมเหล่านี้จะช่วยเบี่ยงเบนความสนใจจากความผิดหวัง และช่วยให้จิตใจของคุณกลับมาสมดุล ทบทวนการเทรดในภายหลัง อย่าเพิ่งวิเคราะห์การขาดทุนทันทีที่เกิด ให้รอจนกว่าอารมณ์ของคุณจะสงบลงอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมง หรืออาจจะเป็นวันถัดไป ค่อยกลับมาเปิด Trading Journal และวิเคราะห์อย่างเป็นกลาง จำกัดความเสียหายทางอารมณ์ กำหนดเวลาสูงสุดที่คุณจะจมปลักอยู่กับความผิดหวัง เช่น ฉันจะรู้สึกแย่ได้ไม่เกิน 30 นาที หลังจากนั้นคุณต้องลุกขึ้นและก้าวต่อไป คำถามคือ คุณมีกิจวัตรอะไรบ้าง ที่ช่วยให้คุณฟื้นตัวจากความผิดหวังหลังการขาดทุนได้อย่างรวดเร็ว
นักวิจัยด้านประสาทวิทยาจาก University College London ได้แสดงให้เห็นว่าการเปลี่ยนกิจกรรม หรือการเบี่ยงเบนความสนใจ สามารถช่วยลดการทำงานของสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์เชิงลบได้ ซึ่งจะช่วยให้เราฟื้นตัวจากความเครียดได้เร็วขึ้น It's not how hard you hit, it's how hard you can get hit and keep moving forward. Rocky Balboa นี่คือหัวใจสำคัญของการฟื้นตัวและความแข็งแกร่ง ไม่ใช่แค่การทนรับแรงกระแทก แต่เป็นการลุกขึ้นยืนและเดินหน้าต่อไป แม้จะโดนกระแทกอย่างแรงแค่ไหนก็ตาม เทคนิคที่ 3 การสร้างเป้าหมายที่เหนือกว่าตัวเอง Transcendent Goals และระบบสนับสนุน Support System ความยืดหยุ่นทางจิตใจไม่ได้เกิดขึ้นได้ด้วยตัวคนเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราเผชิญกับความยากลำบากอย่างต่อเนื่อง การมีเป้าหมายที่เหนือกว่าตัวเอง และระบบสนับสนุนที่แข็งแกร่ง จะช่วยเติมเชื้อเพลิงให้คุณก้าวต่อไปได้ เป้าหมายที่เหนือกว่าตัวเอง หมายถึงเป้าหมายที่ใหญ่กว่าแค่การทำเงินเพื่อตัวเอง เช่น การที่คุณอยากประสบความสำเร็จในการเทรดเพื่อ ดูแลครอบครัวให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ช่วยเหลือสังคมในแบบที่คุณต้องการ สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น พิสูจน์ให้เห็นว่าคุณสามารถเอาชนะความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ได้ เมื่อคุณมีเป้าหมายที่ใหญ่กว่าตัวคุณเอง มันจะกลายเป็นแรงผลักดันที่มหาศาลที่จะทำให้คุณลุกขึ้นยืนได้ใหม่ แม้ในวันที่คุณรู้สึกท้อแท้ที่สุด เพราะคุณรู้ว่าคุณไม่ได้ทำเพื่อตัวเองคนเดียว นอกจากนี้การมีระบบสนับสนุนที่ดีก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง คุณไม่จำเป็นต้องต่อสู้ในตลาดหุ้นเพียงลำพัง หาพี่เลี้ยงหรือ mentor ผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่า สามารถให้คำแนะนำและกำลังใจคุณได้ในยามที่คุณรู้สึกท้อแท้ เข้าร่วมชุมชนเทรดเดอร์ที่สร้างสรรค์ การได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและประสบการณ์กับคนที่มีเป้าหมายเดียวกัน จะช่วยให้คุณไม่รู้สึกโดดเดี่ยว และได้รับมุมมองใหม่ๆ พูดคุยกับคนที่คุณไว้ใจ การได้ระบายความรู้สึกกับเพื่อนสนิทหรือสมาชิกในครอบครัวที่เข้าใจ จะช่วยลดความกดดันในใจได้ คำถามคือ คุณมีเป้าหมายที่ใหญ่กว่าแค่การทำเงินเพื่อตัวเองหรือไม่ และคุณมีใครบ้างที่จะคอยสนับสนุนคุณในเส้นทางการเทรด
งานวิจัยจาก Harvard Medical School ได้ชี้ให้เห็นว่าการมีวัตถุประสงค์ในชีวิต Purpose in Life และความสัมพันธ์ทางสังคมที่ดี สามารถเพิ่มความยืดหยุ่นทางจิตใจ และลดความเสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้าได้อย่างมีนัยสำคัญ The ultimate measure of a man is not where he stands in moments of comfort and convenience, but where he stands at times of challenge and controversy. มาร์ติน ลูเทอร์คิง จูเนียร์ผู้นำการเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิพลเมือง เขาพิสูจน์ให้เห็นว่าความยืดหยุ่นทางจิตใจ และเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ สามารถขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดในโลกได้ คุณจะเห็นได้ว่าการสร้างความยืดหยุ่นทางจิตใจไม่ใช่เรื่องยากเกินไป แต่มันคือการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ และการมีมุมมองที่ถูกต้องต่อความล้มเหลว คุณพร้อมแล้วหรือยังที่จะสร้างจิตใจที่แข็งแกร่งดุจหินผา ที่จะไม่มีวันยอมแพ้ต่อความผันผวนของตลาด คุณพร้อมแล้วหรือยังที่จะลุกขึ้นสู้ทุกครั้งที่ล้มลง และเติบโตเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน หากคุณจริงจังกับการเปลี่ยนแปลงชีวิต และต้องการสร้างความแข็งแกร่งทางจิตใจ ที่จะทำให้คุณเหนือกว่าเทรดเดอร์คนอื่นๆ ผมขอเชิญชวนให้คุณกดติดตามช่องถอดรหัสจิตวิทยาการเทรดของเราตอนนี้เลยครับ เพื่อให้คุณนำทุกเทคนิคไปใช้ได้อย่างเป็นรูปธรรม และก้าวสู่การเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จในแบบที่คุณใฝ่ฝัน และเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างสรรค์เนื้อหาคุณภาพสูง ที่จะพลิกโฉมวงการเทรดนี้ต่อไปเรื่อยๆ คุณสามารถสนับสนุนช่องของเราได้ง่ายๆ ด้วยการสมัครโบรกเกอร์มาตรฐานระดับโลกที่เราแนะนำไว้ใต้คลิปนี้ คุณจะได้เริ่มต้นเส้นทางการเทรดอย่างถูกวิธี พร้อมกับเครื่องมือและคำแนะนำจากมืออาชีพ อย่ารอช้าอีกต่อไป เพราะทุกวินาทีที่คุณลังเล คือโอกาสที่คุณกำลังพลาดที่จะเป็นเทรดเดอร์ที่แข็งแกร่งและประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง ในตอนสุดท้ายเราจะมอบกุญแจสำคัญที่จะผสานทุกองค์ประกอบเข้าด้วยกัน และปลดล็อกศักยภาพสูงสุดในตัวคุณ คุณจะพลาดได้อย่างไร